สวัสดีครับ กลับมาพบกับอั๋นปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้อันมาอัปเดตตัวรถเข้าใหม่ของในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนะครับใครที่กำลังมีแผนจะออกรถภายในเดือนนี้อยู่แล้วรีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยและเป็นอีกตัวหนึ่งที่หลายๆท่านนิยมแล้วก็ถามหากันอยู่เยอะมากนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยแล้วก็จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนการอัปเดตหรือว่าตัวคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้ตรงนี้อันต้องขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยเรามาเริ่มรับชมตัวรถกันดีกว่าครับ สำหรับคลิปนี้อันพาเจ้า TOYOTA HILUX REVO สองจุดแปด ตัว G ขับเคลื่อนสี่ล้อ นะครับเป็นตัวรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่อีกรุ่นหนึ่งตัวโฉมนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูเนี่ยมันจะเป็นตัวโฉมแรกเลยถูกต้องไหมครับเพราะว่ากระจังหน้ายังเป็นตัวแบบโครเมียมแบบนี้อยู่รถเป็นสีบรอนซ์เงินเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะครับอันจะพยายามเน้นในเรื่องตัวรายละเอียดเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยนิดนึงเพราะว่าอะไรเดี๋ยวรอให้รถเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวอันจะมารีวิวแบบเต็มๆอีกทีนึงแต่ตรงนี้เนี่ยที่อันเอาตัวรถคันนี้มาอัปเดตให้ดูเนี่ยเพราะว่าหลายท่านมีการโทรเข้ามาถาม inbox เข้ามาถามคอมเมนต์กันใน YouTube ถามกันเข้ามาเยอะมากเพราะว่าตัวล่าสุดที่เรามีเนี่ยเรามีการส่งมอบไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับส่วนใหญ่เนี่ยจะลงในส่วนของภาคใต้ซะเยอะมากรถขับสี่ที่มาออกกันที่ร้านเรานะครับไฟหน้าก็จะเป็นตัวท็อปแล้วเรียบร้อยนะฮะโปรเจคเตอร์ Daytime Running Light แต่ว่าตัดหมอกตรงนี้ยังเป็นตัวหลอดฮาโลเจนอยู่นะฮะหรือว่าเป็นตัวหลอดเหลืองอยู่นะครับคราวนี้เรามาดูด้านข้างกันสักนิดนึงครับ สำหรับในส่วนตัวด้านข้างเนี่ยรถตัวสูงเนี่ยอันนี้เนี่ยตัวยงตัวยางอะไรพวกนี้เราก็มีการปรับเปลี่ยนให้หมดอยู่แล้วนะฮะแม็กอลลอยเดิมนะครับแต่ส่วนของตัวสีด้านข้างตรงนี้เดี๋ยวมีเก็บทรงเก็บสีนะฮะขัดทรงขัดสีเคลือบผิวอะไรพวกนี้ทำให้ใหม่หมดแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงกระจกมองข้างนะฮะรถเนี่ยมันเป็นทรงเดิมโรงงานครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยอาจจะมีให้คุณลูกค้าเลือกสองแบบนะครับอีกคันหนึ่งอาจจะราคาสูงกว่านี้และก็สำหรับในส่วนของตัวคันนี้แตกต่างกันในเรื่องของตัวราคาแล้วก็เลขไมล์แค่นั้นเองนะครับมือเปิดทั้งสี่บานก็จะเป็นแบบโครเมียมนะครับคราวนี้เนี่ยตัวรถเข้าใหม่เนี่ยอันอยากให้เห็นในส่วนของตัวสภาพรถที่เราได้มาเพราะว่าพี่ๆหลายท่านเนี่ยก็อยากดูทั้งตอนที่ยังไม่ได้ล้างกับตอนที่ตัวรถล้างแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวตะเข็บด้านข้างกันสักนิดหนึ่งนะฮะส่วนของตัวยางกระดูกงูเนี่ยส่วนใหญ่พี่ๆที่เข้ามาดูรถที่ร้านเนี่ยจะดึงแบบขี้แตกขี้แตนเลยนะฮะเพราะนั้นตรงนี้เดี๋ยวอันก็ดึงให้ดูเหมือนกันนะครับรอยเม็ดอาร์คเดิมกับเม็ดอาร์คที่มันสร้างใหม่ความแตกต่างมีอยู่แล้วนะฮะพี่ๆครับเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยรอยชงรอยเชื่อมอะไรต่างๆแบบนี้เนี่ยเรารับประกันได้เลยว่ารถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายนะฮะถ้าเกิดซื้อไปแล้วพบเจอเรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนแถมค่าตกใจแถมค่าเสียเวลากลับบ้านให้ด้วยนะครับนี่คือในส่วนของตัวด้านหน้าคราวนี้ด้านหลังกันต่อนะฮะตรงนี้มีการดึงให้แล้วเรียบร้อยนะฮะตัวทรงตัวสีต่างๆนะครับ ถ้าเกิดเรามองในอีกมุมหนึ่งรถถ้าถ้าเกิดเราดูตั้งแต่ลำดับขั้นตอนแรกๆในการสร้างในการประกอบสีของตัวถังนะฮะสีของส่วนหัวสีของส่วนท้ายต้องเป็นสีเดียวกันทั้งหมดนะครับแต่ถ้าเกิดเราดูแล้วว่าเฮ้ยตรงนี้อีกสีหนึ่งนี่อีกสีหนึ่งเป็นไปไม่ได้แล้วนะฮะมันเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับเพราะนั้นตรงนั้นเราจะไม่มีอยู่แล้วนะครับถ้าเกิดบอกว่าเฮ้ยคันนี้ปิ้งกระดองมานะฮะจบเลยนะครับเพราะนั้นมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วครับคุณลูกค้าที่มาออกรถทางร้านเราต้องได้รถที่มีคุณภาพรถที่สวยรถที่พร้อมใช้งานและก็ราคาย่อมเยานะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันต่อครับสำหรับในส่วนของตัวด้านในนะฮะตรงนี้เนี่ยตัว G คือตัวท็อปสุดนะฮะแล้วเป็นตัวขับสี่ด้วยนะครับแต่สำหรับตัว Revo โฉมนี้เนี่ยก็จะเป็นทรงประมาณนี้เลยแอร์บงแอร์แบ็กอะไรพวกนี้มีให้ครบหมดทุกจุดนะฮะแล้วก็จอ touchscreen นะครับเชื่อมต่อบลูทูธ navigator ซี ดี วิทยุ เอ็ม พี สาม ทุกอย่างใช้งานได้ตามปกติหมดแล้วก็แอร์ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะครับส่วนซับส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวเกียร์ออโต้ก็มีคนถามหาถ้าเกิดเป็นเกียร์ manual แบบนี้ก็มีคนเล่นอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ไอ เอ็ม ที Eco Mode Power Mode นะครับมีมาให้ครบนะฮะแล้วก็สำหรับตัวพวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะทรงเดิมเลยนะครับแต่สำหรับตัว สองจุดแปด ขับสี่เนี่ยตัว สองจุดแปด ขับสี่ขับสองเนี่ยว่ามีความแตกต่างกันอยู่อย่างนะฮะถ้าเกิดเป็นตัวขับสี่เนี่ยมันจะมี cruise control หลังพวงมาลัยแต่ส่วนใหญ่ถ้าเกิดขับสองเนี่ยจะไม่ค่อยมีถ้าเกิดเป็นตัวโฉมนี้นะฮะแต่ถ้าเกิดนับมาตั้งแต่ที่เป็นตัวหน้า Rocco จะถ้าเกิด สองจุดแปด ขับสอง จะมี cruise control มาให้อันนี้น่าแปลกนะครับแล้วก็ Engine Start กระจกไฟฟ้าออโต้ทั้งสี่บานนะฮะไม่ใช่แบบเป็นตัว One Touch นะครับมองข้างภาพกระจกมองข้างนี้ก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าเช่นเดียวกันส่วนสำหรับตัวโฉมนี้สิ่งที่แตกต่างอย่างก็คือในเรื่องของตัวเบาะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นตัวโฉม Rocco เนี่ยมันจะกลายเป็นเบาะหนังหรือว่าเบาะผ้าสีดำนะฮะมันจะมีสองแบบแบบนี้คนขับก็จะเป็นแบบปรับไฟฟ้านะฮะเพราะนั้นตรงนี้เนี่ยตัวเบาะเนี่ย สภาพตรงนี้เนี่ยจะมีการเก็บงานรายละเอียดให้อันนี้คุณลูกค้าไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะเพราะว่ายังไงต้องได้รถสวยก็ต้องได้รถดีที่สุดเผลอๆเนี่ยไม่แน่เนี่ยเราอาจจะทำให้เป็นสีดำเลยก็ได้แต่สำหรับตัวสีนี้เนี่ยมันถือว่าเป็นตัวเอกลักษณ์นะครับเพราะนั้นเดี๋ยวอาจจะเก็บงานรายละเอียดตรงนี้ให้อีกรอบหนึ่งนะฮะแอร์ตอนลงตอนหลังอะไรพวกนี้มีให้ครบหมดนะครับเพราะนั้นคันนี้นี่คือในส่วนของตัวรถสภาพเข้าใหม่เดี๋ยวไปสรุปกันหน้ารถแล้วก็บอกราคาสำหรับคันนี้กันนิดนึงไปครับเรียบร้อยกันอีกหนึ่งคันแล้วนะฮะในสับตัวสี่ประตูตัวสูงขับสี่แบบนี้ในช่วงต้นเดือนสิบเอ็ดนะครับอันก็อยากจะแนะนำแล้วก็ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะฮะถ้าเกิดภายในเดือนนี้ใครมีแผนที่จะออกรถอยู่แล้วลองมาดูเป็นตัวคันนี้ก่อนนะครับแต่สำหรับตัว สองจุดแปด เป็นตัวโฉมเดียวกันรถปีเดียวกันอันมีให้เลือกสองคันนะฮะก็คือสำหรับคันนี้ที่อันเอามารีวิวในส่วนตัวสภาพคันนี้ไม่แสนหนึ่งจะราคาอยู่ที่ หกแส เก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่สำหรับอีกคันหนึ่งไมล์หกหมื่นโล ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ว่าจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตอาชีพอะไรก็แล้วแต่ รายได้ต่อเดือนเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ตรงนี้มีสิทธิ์ที่จะเป็นเจ้าของ สองจุดแปด ขับสี่พวกนี้ได้อยู่แล้วครับ เดี๋ยวทำทุกอย่างให้ใหม่หมดเลยนะ ยองยางอะไรพวกนี้เนี่ยทำให้มันเป็นตัวซีรีส์เดียวกับออฟโรดเลย ใช้ได้ทั้ง on-road แล้วก็ออฟโรดแต่สำหรับสิ่งที่เหมือนกันอีกอย่างก็คือภายในเดือน สิบเอ็ด นี้หรือว่าพฤศจิกายนนี้ครับ ใครออกรถภายในเดือนนี้ ผ่อนอีกทีปีหน้า ออก หกสี่ ผ่อน หกห้า หรือว่าขับฟรี เก้าสิบ วัน ตรงนี้แหละครับคือสิ่งที่คุ้มที่สุดเลยในช่วงของปลายปลายหกสี่ แบบนี้ อันมีสิทธิประโยชน์หรือว่าตัวโปรเสริมตรงนี้ มอบให้กับคุณลูกค้าพร้อมกับตัวรถสวยๆ ไปใช้งานกันเลยนะครับในส่วนของตัวคลิปนี้อันก็ต้องขอฝากไว้ด้วยนะฮะและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ออโต้นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะฮะเดี๋ยวคลิปหน้ามีรถรุ่นไหนเข้าใหม่หรือว่ามีคันไหนมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้กับพี่ๆได้ดูกันอีกนั้น เดี๋ยวเราติดตามดูกันได้เลยคลิปนี้อันต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ